เขาจะเน้นทางด้านโบราณคดี อันนี้โบราณคดีเนี่ย มันมีของเขมรเป็นมากมากหน่อยเพราะตอนนั้นไทยอาจจะยังไม่ได้มาสร้างอะไรสักเท่าไหร่
สุโขทัยในยุคเริ่มแรกเนี่ยก็เป็นชุมชนเล็กๆค่ะ แล้วก็มีชุมชนร่วมสมัยอยู่รายรอบ อย่างเช่นละโวลพบุรี แล้วก็ที่พุกามที่นครปฐมซึ่งมีอารยธรรมแบบทวารวดีนะคะ จากเมืองเล็กๆ ที่สัมพันธ์กับละโวลพบุรี สุโขทัยก็ค่อยๆ แข็งแรงขึ้น
อาณาจักรพระนครมันมีเอกสารทั้งของจีนทั้งของกัมพูชามันชัดพอสมควรนะแต่ก่อนเอเชียอาคเนย์เขมรปกครองเกือบทั้งนั้นตอนนั้นก็คงจะเป็นมอญเขมร แล้วก็ เขมรก็เป็นผู้ปกครองก็อาณาจักร พระนครนครวัดนะหลักฐานก็มีพวกพระปรางปราสาทอะไรต่างๆลพบุรีเมืองกาญหรือว่าทางอีสานก็พิมายนะอันนี้เราเห็นหลักฐานมีเป็นเขาสร้างเอาไว้นี่พูดถึงคริสตศตวรรษ 8-9 มาเนี่ย
นครเขมรเนี่ยเมืองพระนครนี่มันเกิดประมาณ พุทธศตวรรษที่15นะมันเป็นราชอาณาจักรแล้วแต่ของเราเนี่ยมันเป็นรัฐเล็กๆที่กระจายกันอยู่ตามลุ่มน้ำต่างๆนะอันนี้มันก็กระจาย เพราะนั้นเขาเกิดเป็นพูดเป็นนครรัฐ แล้วการเป็นนครรัฐพวกนี้มันจะมารวมกันเป็นกลุ่มสหพันธรัฐ ยังไม่มีราชอาณาจักร นะเพราะฉะนั้นสุโขทัยในระยะแรกมันก็เป็นกลุ่มนครรัฐอันหนึ่ง ซึ่งลิงก์กับทางเชียงใหม่ทางอยุธยาเนี่ย